ผมมีงานวิจัยมานำเสนอครับ เป็นงานวิจัยที่ถูกตีพิมพ์ในวารสาร American Journal of Clinical Nutrition จะทำโดยดร. Hall และก็คณะของเขา ในงานวิจัยครับ มีบทสรุปแล้วก็ค้นพบว่าอาหารที่มี insulin index สูง คืออาหารที่ทำให้มีการหลั่งในส่วนของอินซูลินที่สูง ไม่ว่าจะเป็นตัวของน้ำตาล หรือว่าตัวของแป้งขัดขาวใด ๆ ต่างๆ เหล่านี้ไม่จำเป็นจะต้องทำให้บุคคลนั้นมีน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้น ถ้ามันอยู่ในบริบทของการที่คนคนนั้นไม่ได้ทานพลังงานสูงเกินในแต่ละวันนั่นเอง ดังนั้นครับในตัวของงานวิจัยนี้ก็เลยมีการยืนยันว่าต่อให้คุณกินอาหารที่ทำให้อินซูลินหลั่งเยอะๆมากๆนะครับก็ไม่ได้ส่งผลทำให้คุณมีการเพิ่มขึ้นของน้ำหนักตัว ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ทานอาหารมากจนเกินไปจนกระทั่งมีภาวะของการสะสมไขมันส่วนเกิน จากการที่คุณกินพลังงานเยอะนั่นเองครับ และมันมีงานวิจัยอีกตัวนึงครับ เป็นงานวิจัยที่ถูกตีพิมพ์ในวารสาร JAMA นะครับผมโดยดรลุดวิก ซึ่งงานวิจัยนี้นะครับพบว่าคนที่มี insulin resistance สูง หรือว่ามีสภาวะที่ร่างกายดื้อต่ออินซูลิน มีแนวโน้มที่จะสะสมไขมันมากขึ้น แต่คนที่มี insulin sensitivity คือมีภาวะที่ร่างกายมีความไวต่ออินซูลิน ถ้าร่างกายมีการเพิ่มขึ้นของอินซูลินที่พุ่งขึ้นสูง จากการที่เขากินอาหาร ร่างกายจะมีการใช้พลังงานเหล่านั้นได้เร็วมากขึ้นครับ ดังนั้นครับบทสรุปตรงนี้ก็คือ ถ้าร่างกายของเราอยู่ในภาวะของการดื้อต่ออินซูลิน แปลว่าร่างกายของคุณอาจจะมีแนวโน้มในเรื่องของการสะสมไขมันส่วนเกินที่เพิ่มเติมแล้วก็เร็วมากกว่าปกติ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีความไวต่ออินซูลิน ร่างกายต่อให้มีการหลั่งของอินซูลินในปริมาณเยอะนะครับผมแต่ว่ามันไม่ได้มีผลทำให้คนคนนั้นมีการเพิ่มขึ้นของไขมันส่วนเกิน ในทางตรงกันข้ามครับร่างกายจะใช้พลังงานได้เร็วขึ้น แล้วก็จะมีการกักเก็บในส่วนของพลังงานเหล่านั้นเข้าไปในตัวของกล้ามเนื้อได้ดีมากขึ้นด้วยซ้ำนั่นเองครับผม